สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแพรวลี่แชเนลนะคะ วันนี้เราจะไปแต่งหน้าเป็นฮาโลวีนเป็นผีไปหลอกคนอื่นนะคะ แล้วก็เป็นหน้าสดนะคะ ที่แบบมันแดง เพราะว่าแบบ มันไม่ไหม้อ่ะ ก็มาตังมา นี่ก็จะมาแต่งหน้านะคะ เป็นคนเป็นนางฟ้าค่ะ
คนต้อง
เป็นนางฟ้า นางคว้า มันก็จะแบบ มันแป้งอ่ะอย่าทาเยอะมันไม่สวย มันไม่สวย ทาเยอะมากมันไม่สวยเด้อ
ถ้าหมุนนี่เลยไหม
มันลอยเด้อมันเยอะเกินว่ะเอาตังแบ่งกันหน่อย
60 บาท
แบ่งหน่อยแบ่งหน่อย
เอ๊ะ
อู้ดูแบ่งแบ่ง
ไง
เออเอา
แบ่งทาเนี่ยนะ
แบ่งมาแบ่งมาทา
ให้ในทาด้วย
แล้วแต่ทานแค่ไหนก็ได้
เป็นไงล่ะอยากทาแป้งเยอะ คนในเป็นไงบ้าง
น่ารักเดียว
ไอ้เนี้ย
เป็นแมวทาเป็นแมวเลย
ดู ไม่เป็นแมวแล้ว
ทาให้มันเป็นมีหนวด
ดู ขาวเตอะ
ตอนนี้เรามีลิปสติกนะคะ เราจะทาแบบลิปสติกไม่ค่อยอยากจะทาให้มันแบบมันเลอะมากหรอกเพราะว่ามันแบบมัน เวลามันไอ้นั่นนะมันยากนะทุกคนแบบมันล้างยากมาก อันเก่ายังไม่ออกเลย
แต่นายจะไม่ทาลิปสติก
หน้าแบบสไตล์นะคะ
ไปหลอกคนอื่นเดินไปเหรอ
สวย
เดินไปนะ
มันจีซูแบ็คพิงอ่ะมันสวยมันจีซูอ่ะมันเป็นจีซูให้ได้เลย
จีซูบ้า
จีซูก็ต้องสวยปะ
จีซูบ้า
จีซูก็ต้องหาแบบสวยๆนะทุกคนมัน เวลาทาลิปอย่าทาให้ปากใหญ่มันจะไม่สวย
พี่บอกว่าท้า
ให้ปากเป็นรูปหัวใจแล้วปากจะสวยนะคะ
เพื่ออะไร
เป็นรูปหัวใจ เป็นรูปหัวใจ
โอ้ตอนนี้เราจะมาดูคนบ้า โอ้ หน้าไม่เห็นเห็นแต่กระจก
ต้อง